จากกระแสข่าวดราม่าของป๊อปปองกูลนะคะทำให้คนสนิทส่วนใหญ่เนี่ยโดนถามถึงประเด็นดังกล่าวไปด้วยนะคะ ซึ่งล่าสุดนนท์ ธนนท์ก็เป็นแขกรับเชิญในคอนเสิร์ตสี่แยกปากหวานของสี่นักร้องฝีปากกล้า โดยหนึ่งในนั้นก็มีป๊อปปองกูลอยู่ด้วย งานนี้หลายคนก็เลยกังวลว่านนท์อาจโดนพ่วงดราม่าเพราะว่าเข้าร่วมก๊วนนี้ค่ะ
ไม่ไงก็โตขึ้นสามารถคุยได้ด้วย
โอเคถ้าเกิดว่าแกลงไปถอกได้ด้วยโอเค
ร้องสองเพลง
เราก็ต้องเผื่อไว้อะค่ะเพราะว่า
อ๋อลมกวนเหรอไม่หรอกผมว่านะไม่มีเรื่องแบบนั้นอยู่แล้วครับสำหรับผมนะแล้วเราก็ ตัวเราเองก็ผมมองว่าเราเป็นกำลังใจให้อะเวลาคนที่มีข่าวอะไรผมว่าคนที่เป็นข่าวไม่ใช่ไม่รู้สึกอะไรเลยใช่เพราะนั้นเราก็เข้าใจเราเข้าใจทุกฝ่ายแล้วก็ เราเอาใจช่วยในส่วนของผมทำงานในวงการที่เราทำงานแต่เด็กด้วยความเราทำงานแต่เด็กแล้วก็เราทำงานโดยที่เรามีพ่อแม่อยู่ด้วยตลอดอะเราเลยไม่มีเรื่องพวกนี้เข้ามาผมว่ามันก็เป็นเรื่องโชคดีแล้วเราไม่ได้แบบ ไปเรียกได้ว่า สนใจตรงนั้นด้วยเราพยายามทำงานให้ดีที่สุดด้วยที่เราเด็กด้วยเราก็อยากจะทำให้งานมันดีก่อนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าสำหรับเรารู้สึกว่า พี่เขาก็แบบเก่งอ่ะเป็นคนเก่งแล้วเราก็ยึดแบบอย่างเขานะ ทั้งในส่วนของการทำงานที่พี่เขาแบบเป็น professional อะไรเงี้ยครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่แบบว่าอบอุ่นกับผมมากนะอบอุ่นกับผมมากเป็นพี่ที่ผมรักอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ยครับ